สวัสดีครับกับผู้ Chao Service นะครับวันนี้นะ ครับวันนี้ก็มีทีมานะครับนะ ทีอ๋อคันนี้ วิ่งวิ่งแล้วก็ ดับกลางอากาศเลยครับวันนี้ ครับ คันนี้ลูกค้าก็ได้ทำการลากมาครับนะ ลากมาที่อู่ ครับ ก็มาเช็คเล่ไฟ อ่าโซลิงน้อยนะครับนะ ตัวไฟโซลิงน้อย ไอ้สวิตช์แต่ปั๊มนะครับนะ ไฟอะไรก็มาดีครับหวดได้เลยครับ ก็ แต่ว่ามาเล่ไอ เช็คเลยสวิตช์แต่ปั๊มครับตัวนี้อ่า ไม่ทำงานครับตัวนี้ ตัวนี้สวิตช์แต่ปั๊มไม่ทำงานครับนะ ไม่ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยเปิดสวิตช์ครับ ถึงลองเอาไว้ต่อตรงเลยก็ไม่ดังนะครับคันนี้นะ ครับ ก็ได้ทำการ มีกรงไม้นะครับนะ นี่เราก็ได้เปลี่ยนไม้ไปเลยตัวนี้ครับ ส่วนเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็เสื่อมไปตามอายุครับคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนนะคนที่ครับรอคันนี้มาซ่อมกับ ที่ร้านประจำเลย คันนี้เคเคระดับกลางอากาศเลยเห็นไหม ดับพลึดเลย ขอ <coughs> สาเหตุ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คงจะเป็นดีโซลิงน้อยเสียนะครับนะเราคุยอะไรก็มาดี ครับ ขอที่หมารุ่นนี้มันดีอย่างครับมันไม่ค่อยมีได้มากถ้าหนามไม่แห้งมันเกลือไม่แห้ง วิ่งวิ่งระดับนี้ครับก็คือเกิดจากสาเหตุ ตัวนี้นะครับนะ อ่านี่ครับ แต่ว่า วัดแล้วไฟไปมากก็ ฟิวขาดครับฟิวก็อยู่ใต้ อ่าพวงมาลัยนะครับนะ มันจะมีฟิวตัวนึง อ่าที่ไว้ตัดตัวนี้ครับเวลาเกิด ไฟช็อตไฟแล้วเนี่ยครับนะฟิวมันจะ มันจะตัดของมันเองเลยครับ ครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับนะ ครับก็เรียบ เรียบร้อยนะครับนะ อ่ากับคันนี้นะครับนะ ได้เปลี่ยนสวิตช์เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ทำการติดเครื่อง ครับ ที่มาไม่มีอะไรมาครับ นะครับตาหน้าแมงคนเกลือแมง ถ้าวิ่งดับก็คือ สวิตช์สายปั๊มเสียครับ ที่ผมแนะนำเลยนะครับนะ ครับก็คลิปนี้ ถ้าว่ามีประโยชน์ หรือว่ามี อ่า สาระดีๆนะครับนะต้องการผมทำอะไรคลิปไปไหม ก็ช่วยฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้กับผู้ Chao Service กันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการที่จะทำคลิป อ่าดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ